การพัฒนาการศึกษาย่อมมาจากแรงรักแรงศรัทธาในวิชาชีพครู ครูถือว่าเป็นกระดุมเม็ดแรกและเป็นรากฐานต่อการปลูกฝังความรู้เพื่อยกระดับความเป็นมนุษย์ให้สมบูรณ์สู่เส้นทางชีวิตที่ดีงาม ความเสียสละอันยิ่งใหญ่และความศรัทธาในวิชาชีพ แม้กาลเวลาผ่านเลยจนลุล่วงเกือบทศวรรษ แต่ความรู้สึกเจ็บปวด ความขมขื่น และความสูญเสียยากที่จะลืมเลือน โดยเฉพาะเหตุการณ์ของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงที่กระทำต่อบุคคลที่ได้ชื่อว่าปูชนียบุคคลของชาติ หรือครูของแผ่นดิน ไร้ซึ่งมนุษยธรรม กระทำได้แม้ครูผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่ไร้ทางต่อสู้ มีแค่ชอล์กเขียนกระดานดำสอนหนังสือเด็กๆเท่านั้น ครูจูหลิง ปงกันมูล ครูสาวของโรงเรียนบ้านกูจิงหรือปะ อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส คุรุวีรชนผู้ลาลับ ย้อนรอยก่อนเกิดเหตุโศกนาฏกรรมทางการศึกษากับการจากไปของครูจูหลิง ปงกันมูล ครูสาวชาวเหนือ จังหวัดเชียงราย ที่ได้เดินทางไปเป็นครูสอนศิลปะที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และถูกผู้ก่อเหตุรุมทำร้ายที่บ้านกูจิงลือปะ จังหวัดนราธิวาส จนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต ช่วงเที่ยงของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ขณะที่ครูจูหลิงกับครูสินีนาถถาวรสุข เพื่อนครูออกพบปะผู้ปกครองนักเรียน เนื่องจากต้องการไปสอบถามสาเหตุที่วันนั้นผู้ปกครองเด็กเล็กชั้นอนุบาลไม่ส่งลูกหลานไปโรงเรียน ครูจูหลิงและเพื่อนครูได้แวะรับประทานอาหารมื้อกลางวันที่ร้านตรงข้ามมัสยิดประจำหมู่บ้าน แต่หลังจากกินข้าวเสร็จก็มีกลุ่มชาวบ้านได้กรูเข้าจับตัวครูทั้งสองเป็นตัวประกันเพื่อแลกเปลี่ยนกับแกนนำที่โดนเจ้าหน้าที่จับ ครูจูหลิงและเพื่อนถูกนำไปกักขังไว้ในอาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กใกล้มัสยิด พร้อมโรยตะปูเรือใบและตัดต้นไม้ขวางทางป้องกันการเข้ามาของเจ้าหน้าที่ กลุ่มโจร อาร์ เค เค กลายเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ดึงมวลชนในพื้นที่กรูเข้ารุมทุบตีทำร้าย ครูจูหลิงและครูศิรินาถ เจ้าหน้าที่ใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าจะช่วยเหลือครูทั้งสองคนออกมาได้ ทั้งคู่ก็ถูกทุบตีจนสมองกระทบกระเทือนหมดสติ ถูกนำส่งโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ ครูจูหลิงเข้ารับการรักษาตัวเป็นเวลา แปด เดือน ทีมแพทย์ระบุว่าสมองของครูจูหลิงไม่สามารถทำงานได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครูจูหลิงสิ้นลมหายใจ เนื่องจากอวัยวะภายในล้มเหลวเฉียบพลัน ในเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ หรือเมื่อ สิบหก ปีที่แล้ว ครูสอนศิลปะสาวชาวเหนือ ผู้มีปณิธานแน่วแน่ หวังเป็นแม่พิมพ์ของชาติ ต้องมาจบชีวิตไกลถึงสุดปลายด้ามขวานของประเทศ เรื่องราวนี้ยังคงสะเทือนจิตใจของคนไทยเสมอ ไม่เพียงแต่ครูจูหลิงเท่านั้นที่จะต้องมาจบชีวิต แต่มีครูนับร้อยชีวิตที่ต้องจบชีวิตลงจากการกระทำอันสุดโต่งไร้มนุษยธรรมของกลุ่มขบวนการ บี อาร์ เอ็น จากสถิติพบว่าครูในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์รุนแรงทำให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาเสียชีวิต หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คน มีครูผู้ได้รับบาดเจ็บจนถึงขั้นทุพพลภาพ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน วันที่ สิบหก มกราคม วันครูในปีนี้ ขอเป็นกำลังใจ ขอชื่นชมในความเป็นครู ที่แท้จริงกับครูในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ทุกส่วน ส่วนครูผู้เสียสละชีพที่ล่วงลับไปแล้วจากสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นนั้น ขอให้ดวงวิญญาณของคุณครูผู้เสียสละ ผู้ล่วงลับทุกท่านจงได้รับอานิสงส์ผลบุญแห่งความดีงามแห่งการเสียสละชีวิต เพื่อธำรงไว้ของแผ่นดินด้ามขวาน และขอสดุดีคุรุชนที่เสียสละอันยิ่งใหญ่ และความศรัทธาต่อหน้าที่ เพื่อหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความรักแด่คุรุวีรชนไว้ชั่วนิรันดร์ ขอให้รากแก้วแห่งความรักนี้ช่วยบำรุงจิตใจผู้คนทุกศาสนา จนทำให้เกิดแผ่นดินแห่งสันติสุขตลอดกาล